ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่นี่นะคะ เวลาเดิมๆเนี่ยแหละค่ะ รายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะดิฉันพัชรีรักษาวงศ์คินสเบเกอร์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคำศัพท์ในภาษาอังกฤษมีอยู่หลายคำนะคะ ที่คนไทยเนี่ยนำมาใช้พูดคุยสนทนากันทั่ว ๆ ไปเนี่ยแหละค่ะ ในความหมายที่แตกต่างกันไปจากความหมายเดิมของภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าบางคำเนี่ยก็ไม่ใช่ในภาษาอังกฤษ หรือว่าบางคำเนี่ยนะคะไม่มีในภาษาอังกฤษด้วยซ้ำไปคำเหล่านี้เนี่ยถ้าเราใช้พูดกับคนไทยกันเองเนี่ยโอเคไม่เป็นไรนะคะ เข้าใจด้วยกัน แต่ถ้าเอาไปพูดกับคนต่างชาติล่ะ งงสับสนฮะไม่เข้าใจกันเลยคำแรกค่ะคำว่า in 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 คนไทยเนี่ยมักจะใช้เมื่ออธิบายถึงความรู้สึกว่าโอ๊ยอารมณ์เนี่ยมันอินจังเลย อารมณ์ร่วมกับอะไรสักอย่างนะคะ อย่างเช่นเวลาเราดูละครเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะ แล้วมันกระชากน้ำตาอารมณ์มันใช่รู้สึกอินกับละครเหลือเกินนะคะ จริง ๆ แล้วไปพูดกับฝรั่งเขางงนะคะ มันไม่มีความหมายเลยนะฝรั่งก็จะงงนะทำหน้าแบบว่า question mark ใหญ่โตบนใบหน้าของเขาแต่ไม่สามารถนำไปใช้ในภาษาอังกฤษได้เป็นอันขาดนะ I'm in I'm in no เพราะว่าจะให้ความหมายอีกแบบหนึ่งไปเลย เพราะว่าคำว่า in นี้เนี่ยนะคะ ในที่นี้เนี่ยถูกย่อมาจากคำว่า into ซึ่งแปลว่าเข้าไปในสักแห่งหนึ่ง เข้าไปในสักที่หนึ่ง หรือว่ากลายเป็นไปยัง ดังนั้นคำนี้เนี่ยถูกต้องก็คือ into I'm really into the soap opera ก็คือฉันอิน ฉันชอบเหลือเกินนะคะ ละครที่กำลังฉายอยู่ณตอนนี้ ตัวอย่าง ถ้าเราพูดว่าฉันอินกับละครเรื่องนี้เนี่ยต้องพูดว่า I'm really into that TV series I'm really into that soap opera แต่ถ้าพูดว่า I'm really in that TV series ก็แปลว่า ฉันแสดงอยู่นะในซีรีส์นี้ I'm really in that ก็แปลว่าฉันอยู่ในละครเรื่องนั้น แต่ถ้าคุณตั้งใจจะบอกฝรั่งนะว่าเราแสดงอยู่ในนั้นนะ I'm really จริง ๆ นะ ฉันไม่ได้พูดโม้นะ ฉันเล่นอยู่จริง ๆ นะ you ลองดูสิ go and watch it อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนะใช่ แต่โดยทั่วไปถ้าจะบอกว่าฉันอารมณ์เนี่ยแบบว่าชอบมากเนี่ย จะไม่ใช้คำว่า in เฉยๆ นะคะ ต้องเป็น into. Thank you so much to our sponsors True Visions Group and CT Bright Holdings. See you again next time. สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ